โอ้ย เสียหายมหาศาลพี่น้อง เมื่อคืนนี้พายุทอร์นาโดเข้าในจุดที่เราอยู่นี่แหละ เนี่ย ตรงที่ชี้ตำแหน่งมาที่บ้านเราเลย กับด้านข้างอะเนาะ โอ้โห <laughs> ชี้ตำแหน่งมาเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ โอ้โห แบบรุนแรงมากๆ เลย แล้วทีนี้ไฟดับทั้งเมืองนะพี่น้อง ไฟดับทั้งเมือง และน้ำก็ดับ อะไรทุกอย่างดับสิ้น แล้วเราอยู่กันยังไง เกือบ 20 กว่าชีวิตจะอยู่กันยังไงเนาะ อบอ้าวอยู่ในไอ้นั่นน่ะ อยู่ในห้องกระจกน่ะ คิดดู และทีนี้พ่อเขาก็ปั่นไฟจากไอ้นั่นน่ะ เพราะว่าไฟสำรองแกก็ไม่ได้หา ไฟสำรองน่ะมีอยู่ แล้วทีนี้มันก็ประมาณดับประมาณ 6 โมงเช้าพอดี แต่ว่าเราก็ใช้พัดลมเป่าเนาะ ใช้ได้เครื่องเดียวทีนี้ และสัตว์ทั้งหมดน่ะ เขามารวมกันแล้วก็คนด้วย อู้ น่าสงสารมาก ปานว่าหนีสงครามเด้อเดี๋ยวพี่น้อง ใครก็สงครามจักหน่อยอยู่ดอก แบบว่า อยู่บ้านดีๆ ก็กลายเป็นผู้ประสบภัยซะงั้นน่ะ โอ้เนาะ ข่อยก็ว่า โอ้ยเนาะ นึกว่ามีแต่ประเทศไทย แต่นี่หนักกว่าอีก ประเทศไทยยังวิ่งแป๊บเดียว อันนี้ โอ้โห นานเลยทีนี้ นี่เกือบจะ 2 วันแล้วนะ วันหนึ่งแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ประมาณ ตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งน่ะ จนสว่างและจนมืดเนี่ย แล้วจะมืดอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ตายตาย ข่อยแบบว่าทรมานมาก แล้วทีนี้เราพาสุนัขเรา หมาเราออกบ้าน พาเขาออกบ้าน แต่ว่า อากาศมันแบบว่ามันไม่แดดเท่าไหร่ มันไม่มีแดดน่ะพี่น้อง เดี๋ยวแดด เดี๋ยวไม่มีแดด และทีนี้มันทำให้อากาศมันอบอ้าว เขาเรียกว่าบ้านเรามันอบอ้าวเนาะ เออ แล้วทีนี้ถึงแม้จะมีต้นไม้เยอะ แต่มันอบอ้าวแล้วหนักกว่าอีกนะ โอ้โห บ่ไหวเลยพี่น้อง นี่ต้องพาหมาออกมานอกบ้าน เพราะในบ้านใช้แอร์ใช้พัดลมไม่ได้ทั้งสิ้น แล้วทีนี้คิดดูแมวใช้เลี้ยงระบบปิดทีนี้ เพราะว่ามันไม่สามารถปล่อยออกมาเพ่นพ่านได้เนาะแมว เพราะว่าสัตว์ เพราะว่าเราถูกเลี้ยง เขาถูกเลี้ยงมาในระบบปิดเนาะ เขาจะไม่ให้แมวออกบ้าน เดี๋ยวแมวจะหายเนาะ แล้วก็อีกอย่างแล้วที่นี่มันก็เป็นป่าด้วยไง มันเป็นสัตว์ที่จะทำร้ายเขาเยอะ ไม่รู้นกฮูกหรือนกตัวใหญ่ๆ น่ะ แล้วก็พวกหมาจิ้งจอกอะไรนี่มันเยอะ เราจะปล่อยเขาไม่ได้ เพราะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงในบ้านเนาะพี่น้อง จำนวน เออ นั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายและไม่ได้นับถือเนาะ พ่อเขาไม่ให้ถ่ายหมด เพราะว่ามันอาจจะไม่ดีต่อพวกเราเนาะ นั่นแหละพี่น้อง โอ้ย จะบ้าตาย แล้วตอนนี้ก็ดีนะที่อัปโหลดคลิปไว้ อัปโหลดไว้ประมาณสี่คลิปตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วนะเนาะพี่น้อง แล้วทีนี้ก็โอ้โห ทยอยปล่อยคลิปก็ยังดีแต่ว่าต้องเดินไปแบบ สัญญาณไอ้ไฟฟ้าแรงไอ้อะไรสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงสูงน่ะมันจะอยู่ตรง จะถึงบ้านเราอยู่แล้วเชียวมันไม่ถึงน่ะ ถ้าจะเธอจะทำเองเธอต้องต่อเองหรือว่าไปประสานหน่วยงานอะไรเพราะว่าบ้านที่หลังจากเรามาตรงนี้น่ะ ก็มีคนอยู่นะมีแต่คนแบบ เขาจะใส่อินเทอร์เน็ตเอานั่นแหละพี่น้องแบบ ยังข่อยนี่ก็ใส่อินเทอร์เน็ตเจ้าของนะพี่น้อง โอ้โหเนาะ มันไม่ถึงตรงนี้เนาะพี่น้องก็เลยแบบไม่ได้ไปตอบใครเด้อพี่น้องตอบท่านตั้งแต่ประมาณ1 โมงเช้าเมื่อเช้านี่ และทีนี้สัญญาณที่ว่า Wi-Fi ฟรีอะไรนะมันก็มาถึงเป็นบางช่วงเงี้ย ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ได้ดูคลิปทั้งวันเลยพี่น้องแย่มากๆเลยรู้สึกแย่ ขาดอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกแย่พี่น้อง แสดงว่าเสียหายเยอะเพราะว่าดับทั้งคืนทั้งวันเลยนี่ น้ำไม่ไหลขี้อั้นไว้พูดก็ไม่อายหรอกขี้อั้นไว้อะ แต่ถ้าปัสสาวะนี่เนาะข่อยก็จำใจอะเราต้องออกมาตรงนี้อะพี่น้องเอ้ยบ่เคยเฮ็ดกับบ่เฮ็ด แต่ถ้ายังไม่มาอีกนะมีขี้ใส่ถุงแน่งานนี้ ไม่ได้พูดปดหรอกมันแบบสุดเหตุสุดวิสัยเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าน้ำสำรองก็หมดแล้วอะไรก็หมดแล้วเหลือน้ำดื่มน้ำดื่มเราก็ใกล้จะหมดแล้วแต่พ่อเขาออกไปทำงานก็ยังดีได้ซื้อมาเนาะพี่น้อง ป้าข่อยกลายเป็นผู้ประสบภัยพี่น้องอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย <laughs> แบบฝนตกแบบ ทั้งฟ้าผ่าฟ้าร้องเนี่ย แต่ว่าเขาชี้ตำแหน่งมาที่บ้านค่อยนะเมื่อคืน <laughs> สงสัยต้องออกข่าวอยู่หรอกพี่น้อง อิลลินอยส์นะพี่น้องนั่นละจุดบ้านข่อยนะอำเภอแถวๆล็อกฟอร์ดนี่แหละ แต่ข่อยบ่ได้อยู่ล็อกฟอร์ดแต่ว่ากติดก็ล็อกฟอร์ดนั่นแหละแต่ว่านั่นแหละพี่น้อง มันผลกระทบทั้งสองอำเภอสามอำเภอนั่นแหละ จนไปถึง ไอ้ อะไรล่ะไอ้อำเภอใกล้เคียงก็ผลกระทบเยอะเหมือนกัน สองสามอำเภอมั้ง รัดต่อกันก็มีนะ นั่นแหละโอ้โหแสดงว่าเมื่อคืนนี่หนักมากแต่หนักสุดอยู่ที่เราเมื่อคืนนี้ โชคยังดีเราก็ภาวนา ที่ต้นไม้เหมือนจะเอียงๆนะเพราะว่ามีแต่ต้นไม้แห้งเนาะดูสิ ต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วมันแห้งด้วยมันเสียวตรงที่ว่าถ้าเกิดมันล้มลงโอ้โห ลุ้นกันอยู่เมื่อคืนเขาก็เตือนให้อยู่ใต้ดินชั้นใต้ดินแล้วก็วิ่ง เล่าให้ฟังเนาะทั้งขนลุกทั้งตลกตัวเองนั่นแหละแล้วไอ้แจ็คมันลงไม่ได้ มันกลัวบันไดใต้ดินน่ะเนาะ แล้วทีนี้พ่อก็ร้องไปเอาลูกมาไปเอาลูกมามัน มันก็ไม่ลง แล้วทีนี้เขาบอกว่าต่อไปเธอต้องหัดให้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ ไอ้จอดมันลงได้ แต่ไอ้ตัวเล็กมันไม่ลงไง มันกลัว ร้องระงมคิดดูหมา ทั้งหมาทั้งแมวร้องระงมเต็มบ้านเลยเมื่อคืนนี่โอ้โหเขาก็กลัวเขา ทั้งกลัวทั้งแบบว่าร้อนอบอ้าวอากาศไม่มีจะหายใจนะเนาะพี่น้อง แล้วตอนนี้ปัญหาคือแฟนออกไปทำงานแล้ว จนจะถึงจะตอนเย็นอีกแล้วนี่จะบ่าย 3แล้ว แกต้องไปเอาอะไรเครื่องอะไรไปซื้ออะไรเยอะแยะที่บริษัท แล้วก็ไปเอาของเอาบริษัทมาด้วยละมั้งบริษัทเขาน่ะเนาะ แกต้องซื้อหลายอย่าง แล้วก็อาหารการกินเราเนี่ยสูญเสียหมด เพราะว่ามันเพิ่งจะต้นวิก มันเพิ่งจะวันอังคารน่ะเนาะ วันจันทร์เมื่อคืนนี้ใช่ไหมเออเพิ่งจะวันจันทร์ของซื้อมาไว้เต็มตู้เย็นเลย เออ200กว่าเหรียญอะไรเท่าไรเนื้อ ทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่ทั้งอะไรนี้เนาะ ไส้กงไส้กรอกเต็มหมด แล้วทีนี้ใส่ตู้เย็นไว้ทีนี้อ้าวละลายหมดแล้วตอนนี้เสียหายเพราะฝรั่งเขาไม่กินของแบบนี้อยู่แล้ว ถ้ามันค้างแบบว่าไม่ออกตู้เย็น แบบความเย็นไม่ถึงนี่เพราะว่าแกเป็นโรคของแกแบบเขาเรียกอะไรล่ะ แกจะไม่ได้แล้วแกจะท้องเสียง่าย แล้วทีนี้แกป่วยเป็นคนป่วยอยู่แล้วไง ไม่ได้เลย แกจะทิ้งหมดเลยทีนี้คอยกระเดียวโอ้ยเสียดายเงิน แบบเสียหายอย่างมากเลยล่ะ ครั้งนี้เหตุการณ์นี้แล้วอะไรต่ออะไรเสียหายหมดเลย และทีนี้ คอยก็น้ำมดกินเนี่ยพี่น้องต้องรอพ่อใหญ่กลับจากทำงานมา เพราะว่าน้ำประกอบอาหารไม่มีเลยไฟฟ้าไม่มี แต่มันก็ยังโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เอออะนิดเดียวไม่เยอะ ก็คือว่าฉันน่ะ จะประกอบอาหารนอกบ้านจะใช้ฟืน แล้วไม่รู้จะกินอะไรทีนี้ประกอบได้นะเออ หุงข้าวแล้วหุงข้าวหม้อเตาแล้วอู้ตายห่าแล้วข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้หุงข้าวแบบหม้อ ใช้ฟืนอ่ะโอ้ข่อยก็บ่ถนัดซ้ำได้พี่น้องก็เคยทำอยู่เลยอยู่ตอนไอ้พักแรมน่ะเนาะพี่น้องเด็กน้อยไปพักแรมน่ะเนาะ แต่ตอนนี้มัน ข่อยก็บ่แน่ใจเจ้าของย่านมันเสียหายนะกลัวหุงไม่ กลัวมันแฉะมันอะไรนี่มากลัวไม่สุก ก็คือ สรุปแล้ว ก็ต้องไปหาแบบ พวกวุ้นเส้นอะไรนี้เนาะ บอกพ่อใหญ่ไปแวะซื้อวุ้นเส้นมาให้อยู่ วุ้นเส้นปลากระป๋อง ปลาผู้ประสบภัยโดยแท้เลยเลยพี่น้องเขาหยอกหัวตัวเองเด้วะ อยู่ดีๆก็กลายเป็นผู้ประสบภัยซะงั้น เออ นั่นแหละ คอยกระเซียน บ่ได้กินอาหารแซ่บนะมื้อนี้เพราะว่าไม่มีข้าวกิน เพราะว่าเรากินอะไรแล้วมันก็บ่แล้วเข้าพี่น้อง มันก็ต้องนึกถึงข้าวอยู่ดีน่ะ มันไม่อยู่ท้องน่ะ เออ กินเส้นเส้นเส้นนี่ก็ไม่อยู่ท้องหรอก จะเป็นขนมจีนหรืออะไรก็ไม่อยู่นะ เพราะว่าข่อยกินบ่อยอะ หิวบ่อยกินบ่อยอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้นะเนาะ โอ้อันนี้ก็มาพูดให้ฟังนะ ผลกระทบรุนแรงมากทั้งเมืองไฟดับ และคนที่เขามาอยู่ก่อน เราเพิ่งจะมาอยู่เราเพิ่งจะแบบว่า แต่ไอ้นี่มันก็บ้านแฟนบ้านตั้งแต่เกิดแกก็รู้อยู่ว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองไอ้ พายุเข้าตลอดเนาะ ทอร์นาโดนี่เข้าตลอดเมืองอิลลินอยส์ และทีนี้ก็เมืองตรงนี้ เมืองนี้มันเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่ามันมีต้นไม้ต้นอะไรเยอะ มันก็ประสบภัยอยู่แหละ พวกคนที่เตรียมพร้อมเขาจะมีเครื่องปั่นไฟโน่นนี่นั่นเนาะ เรามีแต่ว่าเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมนะพี่น้อง อยู่ในโกดังเนาะ พ่อใหญ่ย้ายมาเราก็ยังเข้าของไม่เต็ม แบบยังไม่เข้ารูปเข้าร่างเลยพี่น้องคิดดูอะ ข้าวของอะยังจัดไม่เป็นระเบียบเลย ปีหนึ่งแล้ว จะปีละ 7-8 เดือนแล้วย้ายมาอยู่นี่นะ เรายังไม่เข้าระบบเลยว่า เออ อันนี้อยู่ตรงนี้นะ จะสิแหละพี่น้อง โอ้ย หลายอย่าง และตรงข้างล่างนั่น น้ำไหลเต็มเลยนะ ไหลคลองแล้วเซาะมาถึงต้นไม้แล้วพี่น้อง ดินมันยุบยุบยุบมาเลย โอ้ อันตรายมากๆ เลย ปัญหาเยอะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย